ครับ ทางผมก็เป็นตัวแทนฝ่ายขายนะครับ จากบริษัท ลาร์ซ แอนด์ ลอเรล นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์ในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม ครับก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับในส่วนของ ทางบริษัท ลาร์ซ แอนด์ ลอเรล นะครับก็จะเป็นบริษัทที่ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมถึงระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม ซึ่งบริษัทนะครับก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็ปัจจุบันก็ ยี่สิบหก ปีนะครับในส่วนของงานติดตั้งและบริการอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของงานก่อสร้างสถานีไฟฟ้านะครับระบบสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ system แล้วก็ระบบ fire alarm และ Lighting Control System นะครับซึ่ง ทางบริษัทเนี่ยก็จะมีทั้งทีมออกแบบทีมติดตั้งแล้วก็ทดสอบนะครับครบวงจรทั้งหมดนะครับผม ซึ่งในบริษัทนะครับก็จะเป็นกลุ่มบริษัทนะครับ ที่เรียกว่า Last แอล แอล เค ดับเบิลยู บี นะครับ ซึ่งจะมีบริษัทที่อยู่ในเครืออีกสองบริษัทนะครับก็คือบริษัทนาคาเจลิงแล้วก็บริษัทวินบิดจำกัดนะครับซึ่ง อีกสองบริษัทเนี่ยก็จะดำเนินธุรกิจในเรื่องของระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับทั้งภายนอกอาคารแล้วก็ภายในอาคารนะครับภายนอกอาคารก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสาล่อฟ้านะครับแล้วก็ ในส่วนของ Surge Protection ก็คืออุปกรณ์ป้องกัน ฟ้าผ่าภายในนะครับส่วนบริษัทวินบิดเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสำรองเช่น generator เครื่องปั่นไฟนะครับหรือว่าตัว Dynamic ยู พี เอส นะครับอันนี้จะเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือนะครับ โอเค ในส่วนของงานโซลาร์เซลล์นะครับทางบริษัทก็จะมี ทีมตั้งแต่เริ่มออกแบบนะครับแล้วก็สำรวจหน้างานติดตั้งนะครับรวมถึงการทดสอบจ่ายไฟ นะครับ แล้วก็ดำเนินเอกสารกับทางภาครัฐนะครับเรื่องการยื่นเอกสารรายการคำนวณนะครับ การออกแบบระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ after sale service และบริการหลังการขายทางเราก็จะมีให้ด้วยนะครับแล้วก็จนถึงการฝึกอบรมให้แก่ ลูกค้าหรือผู้ใช้งานทั้งหมดนะครับผม ทีนี้ระบบโซลาร์เซลล์ที่จะติดตั้งในโครงการนะครับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่าเป็น on grid system นะครับหรือการเชื่อม ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ากับระบบไฟกระแสสลับกับทางการไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ตลอดเวลานะครับไม่มีช่วงที่ ไฟที่ขาดตกหายไปเนื่องจากเราจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยร่วมกับระบบการไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ ยกเว้นกรณีเดียวที่การไฟฟ้าเอ่อมีมีมีปัญหาหรือตัดไฟเนี่ยก็ก็จะทำให้ระบบโซล่าตัวนี้ไม่สามารถทำงานไปได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือเราจะใช้ไฟในส่วนที่มีไฟได้ทั้งหมดเพื่อลดพลังงานต่างๆนะครับผม แล้วก็ในระบบนี้ก็ข้อดีของมันก็คือจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเพื่อไม่ต้องการบำรุงรักษาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในระบบของโซล่านะครับก็จะมีตัวแผง โซลาร์เซลล์หรือโซลาร์พาเนลนะครับ จริงๆก็จะมีหลายแบบนะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันที่นิยมใช้เป็นหลักเลยก็คือแบบที่เรียกว่า monocrystalline นะครับผมก็ปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีประสิทธิภาพดีนะครับแล้วก็อยู่ในราคาที่แข่งขันได้นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะใช้เป็น ชนิดที่เรียกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งจะมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ มี ระดับการป้องกัน ไอ พี หกสิบเจ็ด ซึ่งสามารถกันความชื้นกันฝุ่นกัน น้ำได้นะครับแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะมีทั้ง type ที่เป็นสแตนเลสหรือ type ที่เป็นตัวโพลิเมอร์เพื่อสามารถกันไอเกลือกรณีที่เราไปติดตั้งอยู่บริเวณที่เราจะต้องไปทำการเลี้ยงกุ้ง ด้วยนะครับซึ่งตัวอุปกรณ์ตัวนี้สามารถ ทนการกัดกร่อนของไอเกลือได้นะครับผมแล้วก็สามารถติดตั้งภายนอกอาคารได้เลยหรือติดตั้งในส่วนของภายใต้แผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเนื่องจากมันเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำอยู่แล้วนะครับผม เอ่อแล้วเป็นรุ่นที่สามารถติดตั้งใช้งานโดยผ่านมาตรฐานของการไฟฟ้าทั้งส่วนของภูมิภาคแล้วก็นครหลวงนะครับผม ลักษณะของการติดตั้งแผงเนี่ยครับเราก็จะติดตั้งตัว แผงโซล่าแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับตัว ไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ ไฟที่ไปจ่ายก็จะเข้าเชื่อมต่อเข้ากับ grid line หรือระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้าได้เลยนะครับสามารถต่อตรงได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มขนาดของกิโลวัตต์เนี่ยเราก็เพียงแต่เพิ่มจำนวนอินเวอร์เตอร์เข้าไปนะครับ ข้อดีของตัว ไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เนี่ย ก็ก็ เรื่องเงานะครับเรื่องเงาเนี่ยจะมีผลมากในส่วนของตัวโซลาร์พาเนลนะครับกรณีที่เงาเนี่ยมันเกิดการบดบังที่แผงเนี่ยครับ ก็จะทำให้ตัวแผงตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ นะครับหรืออาจจะลามไปในส่วนของแผงที่ต่อร่วมอยู่ด้วยนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า string นะครับหรือ string inverter ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ แผงตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับกรณีที่เกิดเงาบังอาจจะเกิดจากต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มาบังนะครับ ส่วนไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะจะใช้ลักษณะการเชื่อมต่อระหว่าง แผงโซล่านะครับไปที่อินเวอร์เตอร์เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือตัวต่อตัวเลยนะครับแล้วจะมีสายสัญญาณ ของเขาเป็นแบบชนิดหนึ่งต่อหนึ่งเลยทำให้กรณีที่เกิดเงานะครับไปไปบังที่ตัวแผงโซล่า ก็จะไม่สามารถใช้งานได้แค่โซล่าตัวที่โดนบังนะครับกรณีที่ ใช้งานเป็นแบบไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค ทีนี้ลักษณะของการติดตั้งนะครับ ก็จะมีอยู่หลายหลายรูปแบบ อาจจะเป็นการติดตั้งบนหลังคานะครับ ซึ่งก็มีหลังคา ที่เป็นอาคารอยู่แล้ว สามารถติดตั้งได้ทั้งหลังคากระเบื้องนะครับ หลังคาแผ่นรอน หรือกรณีที่เป็นโรงงานหรือเป็นอาคารใหญ่ก็เป็นแบบเมทัลชีทเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ นะครับ ก็จะมีตัวอุปกรณ์ support หรือรองรับ ที่เป็นเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นพื้นปูนหรือเป็นดาดฟ้าหรือเป็นบนพื้นดินเนี่ยก็ก็จะมีโครงสร้าง support นะครับ หรือเป็นโครงสร้าง สำหรับ structure สำหรับติดตั้งโซล่านะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้ามีอาคารหรือมีพื้นที่บนหลังคาเนี้ยก็สามารถติดตั้งได้ ก็จะไม่ต้องใช้พื้นที่ที่อยู่ด้านด้านพื้นนะครับ สามารถติดตั้งบน rooftop ได้เหมือนกันนะครับ โอเคขั้นตอนการออกแบบทางผมทางบริษัทเนี่ยก็จะมีในส่วนของการคำนวณเรื่องของพื้นที่แต่ละจุดด้วยนะครับ ก็จะใช้ตัวโปรแกรมที่ช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะระบุในส่วนของพื้นที่ในแต่ละโซนนะครับ เพื่อไปคำนวณแสง เรื่องสภาพอากาศนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อช่วยในการออกแบบและวิเคราะห์ การคำนวณต่างๆนะครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ในแต่ละพื้นที่เลยนะครับ ว่าตั้งแต่ ต้นปีถึงสิ้นปีเนี่ยสามารถผลิตในแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นการ simulate หรือจำลองเพื่อเพื่อเพื่อใช้ในการวิเคราะห์หรือเป็นแบบ เพื่อดูว่ามีมีความเหมาะสมแค่ไหนในการติดตั้งหรือลงทุนนะครับผม ซึ่งในในในการออกแบบทางทีมงานของทางผมเนี่ยก็จะทำการวาง วาง แผงโซล่านะครับจำลองลงตามพื้นที่จริง หรือตำแหน่งที่ทางเกษตรกรระบุให้นะครับแล้วก็ทำการจำลองผลการทำงานออกมานะครับว่า ติดตั้งไปแล้วจะทำให้เราสามารถประหยัดได้เท่าไหร่นะครับคืนทุนกี่ปีนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้ช่วยในการคำนวณนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของมอเตอร์ ในแต่ละในแต่ละจุดนะครับ เช่นมอเตอร์ที่ใช้ในการเติมลมอะไรพวกนี้นะครับคิดง่ายๆก็จะเป็นมอเตอร์หนึ่งแรงหรือสามแรงนะครับ ก็อาจจะใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงสองพันวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวประกอบที่เอาไปใช้ในการคำนวณขนาดของโซล่าหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจจะเป็นผลพลอยได้นะครับ ที่อยู่ในอาคารหรืออยู่ในระบบที่ เราใช้งานอยู่อาจจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆในบ้านนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถ ช่วยในการวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้งานในการติดตั้งโซล่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่เราจะทำการติดตั้งนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าอย่างขนาด สามกิโลวัตต์เนี่ยก็จะผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สี่พัน สามร้อยแปดสิบ หน่วยต่อปีอันนี้ก็จะเป็นประมาณการนะครับซึ่งอาจจะขึ้นอยู่ ขึ้นไม่เท่ากันเพียงแต่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ ตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นไอเดียคร่าวๆว่าขนาดแต่ละขนาดที่ทำการติดตั้งมีได้ประมาณไหนบ้างนะครับแล้วก็ประหยัดไปได้กี่หน่วยต่อปีนะครับส่วนหน่วยก็เอาไปคูณจำนวนค่าไฟยกตัวอย่างอาจจะเป็นหน่วยละสี่บาทนะครับก็จะเป็น ราคาที่เราจะประหยัดได้นะครับในแต่ละปีครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อของทางบริษัทนะครับก็จะมีเบอร์ของทีมงานนะครับซึ่งของผมเลยคือ คุณวัฒนาก็คือคนแรกนะครับก็สามารถติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์ที่แสดงขึ้นอยู่นี้นะครับแล้วก็จะมีทีมงานอีกอีกสองคนนะครับที่ช่วยในการติดต่อประสานงานทั้งหมดแล้วก็เว็บไซต์นะครับก็ก็จะมีโชว์อยู่ในส่วนของบริษัทนะครับผม ของทางบริษัทก็จะมี present นำเสนอประมาณนี้ครับผม
ครับผม เอ่อท่านใดนะครับผมเอ่อท่านที่เข้าร่วมประชุมนะครับผมหรือว่าเกษตรกรนะครับผมที่เข้าร่วมประชุมนะครับผมมีเอ่อประเด็นคำถามนะครับผมสามารถสอบถามทางบริษัทได้นะครับผมขออนุญาตเอ่อเรียนเชิญเลยนะครับถ้ามีคำถามครับเรียนเชิญครับ
อืมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามนะครับ
ครับ
ครับ
เรียนเชิญครับ
อ่า ครับ อ่า บริษัทนะครับนะก็คือจะเป็นระบบ ก็คือ การติดน่าจะมาน่าจะเหมือนเหมือนกับหลายๆบริษัทที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ระบบก็คือจะเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งในฟาร์มกุ้งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะน่าจะต้องทำโครงสร้างด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อรองรับแผงตรงนี้บริษัท จะบริการในการติดตั้งโครงสร้างด้วยใช่ไหมครับ
ทางบริษัทรับ ติดตั้งด้วยครับผมแล้วก็ออกแบบโครงสร้างให้ด้วยครับผมซึ่งมีทั้งโครงสร้างสำเร็จรูปหรือโครงสร้างที่อาจจะต้องเป็นแบบปูนที่ก่อสร้างขึ้นมาก็ทางบริษัทก็รับติดตั้งด้วยครับ
ส่วนการรับประกัน เนี่ยรวมทั้งรวมถึงโครงสร้างไหมครับบริษัทถ้าเกิดบริษัทเป็นผู้ติดตั้งโครงสร้างนะครับการรับประกัน จะรวมโครงสร้างไหม
การรับประกันงานติดตั้งทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่สองปีนะครับการติดตั้งอุปกรณ์นะครับแต่ในส่วนของอุปกรณ์เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการวารันตี แตกต่างออกไปตามผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่นอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ก็จะรับประกันที่สิบปีนะครับส่วนอุปกรณ์ตัวแผงโซล่าร์เนี่ยก็รับประกันเรื่องแรงดันนะครับที่ยี่สิบห้าปีส่วนเรื่องแตกร้าวเนี่ยก็จะรับประกันที่สิบปีเหมือนกันครับผม
อืมกรณีแตกร้าวนี่หมายถึงแกะแตกร้าวโดย
โดยตัวมันเอง
การผลิตจาก
ครับก็คือ
ตัวมันเองนะครับ
ครับก็คือกรณีที่แตกร้าวโดยการติดตั้งไปแล้วแล้วเกิดการแตกร้าวนะครับตรงนี้ภายในสิบปีก็รับประกันให้ครับ
สม อืม สมมติว่าอย่างกรณี ภัยธรรมชาตินะครับตรงนี้รับประกันกรณีลูกเห็บอ่ะยกตัวอย่างลูกเห็บหรือว่าลม นะครับตัวนี้รับประกันด้วยไหมครับ
เอ่อจริงๆถ้าเป็นภัยธรรมชาติโดยตรงนี้จะไม่ได้รับประกันนะครับผมกรณีที่เกิดจากการร้าวจากจากตัวมันเองนะครับกรณีที่ติดตั้งไปแล้วเกิดรอยร้าวเกิดอะไรเนี่ยพวกนี้ก็จะรับประกันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันครับพี่
อ๋อครับ ครับ เรื่องการบริการนะครับทางบริษัทเนี่ย สมมติว่าอุปกรณ์เสียหายนะครับที่ต้องยกตัวอย่างไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยบริษัทสามารถเปลี่ยนให้ได้ในทันทีหรือเปล่าครับหรือว่าต้องใช้เวลานานมีสต็อกไหมครับหมายถึงสต็อกสินค้า
ครับ เอ่อตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยทางบริษัทมีอยู่ในสต็อกแต่ต้องใช้เวลาเบิกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับยกแล้วแต่แต่ละพื้นที่เอ่อถ้าสมมติภายในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือว่าอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณไม่เกินไม่เกินหนึ่งวันนะครับแต่ถ้าอาจจะทางภาคใต้หรือทางจังหวัดอื่นเนี่ยก็อาจจะรวมแล้วเวลาเดินทางเข้าไปอีกประมาณหนึ่งวันครับพี่
ครับ เอ่อระยะเวลาในการติดตั้งนะครับคิดว่าถ้าให้
ครับ
จะใช้เวลาประมาณกี่วันครับในการติดตั้งทั้งหมดรวมโครงสร้างด้วยนะครับ
เอ่อกรณีที่มีโครงสร้างด้วยอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม ในการติดตั้งแต่ถ้ากรณีที่เป็นรูฟนะครับติดตั้งบนหลังคาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับในการติดตั้ง
ก็คือบริษัทมีตอนเนี้ยในในคลังนะครับก็คือมีมีแผงอยู่แล้วใช่ไหมครับคือไม่ต้องนำเข้ามา
ครับ
กรณีเกษตรกรสนใจนะครับก็วางแผนแล้วก็ได้ ธนาคารอนุมัติแล้วเนี่ย ก็
ครับ
หลังจากที่ธนาคารอนุมัติก็สามารถติดตั้งได้เลยหรือว่าต้องรอสั่ง จากต่างประเทศนำเข้าจากต่างประเทศ
ตัวตัวแผงก็มีสต็อกอยู่แล้วสามารถติดตั้งได้เลยครับผม
ทางเมื่อกี้ทางบริษัทได้แจ้งเรื่องของการคำนวณเรื่องของคืนทุนมาด้วยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้รู้สึกถ้ายี่สิบกิโลวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทมั้งต่อเดือน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ถ้าดูจากเขา ครับ
เป็นเป็นหน่วยอันนี้เป็นหน่วยครับเป็นการคำนวณหน่วย
ใช่ใช่ถ้าคูณสี่ไปนะครับหารสิบสองก็น่าจะเป็นเก้าพัน
ที่มาให้ อ่าครับผม
ครับ เอ๊ะตรงนี้เรื่องของแผงที่บริษัทแนะนำก็คือจะเป็นโมโนใช่ไหมครับเป็นแบบโมโน
เป็นในส่วนของ monocrystalline ครับ
ครับแล้ว เกษตรกรก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับว่าจะติดแผงแบบไหนแล้วก็สูงสุดนะครับหมายถึงว่าแผงขนาดกำลังของแผงติดได้สูงสุดนี่คือเท่าไหร่นะครับต่อต่อแผงนะครับ
เอ่อตอนนี้รุ่นที่นำเสนอก็จะเป็นกำลังวัตต์ที่ห้าร้อยสี่สิบวัตต์ต่อแผงครับก็จะเป็นตัวที่สูงที่สุดของรุ่นที่ทางผมนำเสนอนะครับต่อแผง
ห้าร้อยสี่สิบแล้วไอตัวไมโครอินเวอร์เตอร์รับได้ไหมครับรู้สึกว่าไอตัวพันรุ่นพันห้ามันจะรับถึงหรือเปล่า ใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ
อ่าก็จริงๆในส่วนของตัวแผงก็สามารถรับรับได้ครับอ่ะถ้าถ้าเกิดใช้แผงรุ่นสูงสุดเลยเนี่ยก็อาจจะลดเหลือแค่สามแผงก็เพียงพอนะครับในการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวนะครับ
ไมโครอินเวอร์เตอร์จะใช้ของยี่ห้ออะไรนะครับ
เอ่อตอนนี้ที่นำเสนอเป็นยี่ห้อของยี่ห้อฮอยไมครับผม
ฮอยไมล์มันน่าจะรับได้ไม่ถึงห้าร้อยกว่านะ น่าจะได้สักสี่ร้อยห้าสิบหรือเปล่า
ครับใช่ครับประมาณนั้นครับผม
ครับ โอเคครับ ตรงนี้คาดว่า คือเวลาทำแผนนะครับทางบริษัทอาจจะต้องทำแผนให้ เกษตรกรเนี่ยสามารถนำค่าไฟฟ้านะครับที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยมาชำระ ผ่อนธนาคารได้นะครับก็คือก็คืออาจจะทำแผนให้ทาง แนบมานะครับว่าสมมติว่าติดตั้งที่ยี่สิบกิโลวัตต์เนี่ย เกษตรกรก็สามารถแล้วก็ค่าค่าไฟฟ้าเดือนหนึ่งว่าเกษตรกรเสียค่าไฟฟ้าอยู่ห้าหมื่นบาทนะครับ เกษตร
ครับ
ทางบริษัทอาจจะทำแผนมันแนบมาเลยว่าทาง เกษตรกรสามารถนำค่าไฟนะครับที่ต้องชำระให้การไฟฟ้าเนี่ยในแต่ละเดือนนะครับ
ครับ
เอามา ผ่อนชำระธนาคารได้นะครับโดยเกษตรกรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มภาระในการผ่อนชำระ นะครับ
ครับผม
อาจอาจจะทำเป็นแผนมาให้ชัดเจนเลยเพื่อเสนอนะครับกับให้ธนาคารพิจารณาจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ได้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมมีผู้ยกมือนะครับผมเอ่อคุณนิชลีนะครับผมเรียนเชิญครับผม
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับ
ผมผมขอขอโทษนะครับ ผมดรสุรเชษฐ์นะครับ นะครับ ต้อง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 ขออนุญาตขอขออนุญาตพูดในนาในทางวิชาการนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเกษตรกรจะเข้าใจผิดนะครับ คือฮอยไมเนี่ยมันมีสี่ channel นะครับ ใช้ต่อแผงต่อหนึ่ง channel เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ สามแผงต่อหนึ่งตัวได้นะครับ แล้วก็การรับประกันนะครับ โดยจริงๆ บริษัทแม่เขารับประกันมา สิบสอง ปีนะครับ อยากให้น้องช่วยดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเกษตรกรจะเข้าใจผิดเนาะ นะครับแล้วก็การใช้แผงเกินแบบที่ดรชัยวุฒิพูดอ่ะ
ได้ครับผม
ดรชัยวุฒิท่านท่านพูดถูกแล้วนะครับ จริงๆฮอยไมตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยก็ได้ได้ไม่เกิน สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ วัตต์ต่อหนึ่ง channel ต่อแผงนะครับ
ครับผม
นะครับน้องนะน้องฝากฝากฝากดูหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ดูแล product นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วก็เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายในการเข้าใจผิดกันนะครับ
ได้ครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์นะครับผมเอ่อมี ท่านใดนะครับผมมีประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเอ่อทางบริษัทเพิ่มเติมไหมครับผมสามารถสอบถามได้นะครับผม มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับผม ถ้าไม่มีนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมบริษัท Lars and Laurel นะครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมถ้าเกิดว่าเกษตรกรนะครับผมหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมท่านใดนะครับผม